สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาอธิบายแบบฝึกที่ 7 นะครับ แบบฝึกที่ 7 ก็คือ การดำเนินการของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมนะครับ ก็หมายความว่าเราเอา sin cos tan cosec sec cot ของมุมทั้ง 16 มุมนี้นะครับ มาดำเนินการบวกลบคูณหารยกกำลังกันนะครับ ก็คือโจทย์ประยุกต์นั่นเอง หน้าตาโจทย์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะอาจจะแบ่งโจทย์เป็น 3 ประเภทนะครับ ประมาณ 3 ประเภทย่อยๆโจทย์แบบธรรมดาที่มุมเป็นบวกหมดเลย sin cos tan ฟังก์ชันของเราก็ไม่ได้ยกกำลังอะไรนะครับ โจทย์นี้ เดี๋ยวไปลองทำดูเลยนะครับ นี่โจทย์แรกนะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ สำหรับโจทย์นี้ก็ เราก็จะหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ แต่ละก้อนแต่ละก้อนก่อน แล้วค่อยเอามาทำตามที่โจทย์ต้องการ อันนี้โจทย์เขียนติดกันทั้งหมดหมายความว่าคูณกันนะครับ เราก็จะหาอันนี้4ส่วน3ก็ติดไว้นะครับ ต่อไปก็ไซน์4พายส่วน3ครับ แล้วก็ประยุกต์ความรู้จากแบบฝึกที่ 1 2 3 ในการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมใดๆนะครับ4พายส่วน3พายส่วน3ก็อยู่ตรงนี้นะครับ หาค่าไซน์ cos x sin y ก็ได้เป็นตัวนี้ครับ ลบรูท3ส่วน2เสร็จแล้วนะครับก้อนนี้ ก้อนต่อไปครับ cos 13พายส่วน6อันนี้เราก็อาจจะหารนะครับ6 2 12 เศษ1พายส่วน6นะครับ6 2 12บวก1เป็น13ถูกต้อง เจอคู่พายตัดทิ้งได้ ดังนั้นอันนี้ก็คือ cos ของมุม1พายส่วน6นั่นเองมีค่าเท่ากันเลยนะครับ cos พายส่วน6แล้วก็ไปค่าไปมุมพายส่วน6นะครับ เอา cos ออกมาพายส่วน6อยู่ตรงนี้ cos x นะครับ ก็เป็นรูท3ส่วน2ครับ cos x นะครับ ต่อไปก็แทนนะครับ แทน25พายส่วน4เลขเยอะอีกแล้วก็หารอีกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ4 5 20 4 6 24 4 6 24 25เศษ1พายส่วน4อ๋อ4 5 20 4 6 24บวก1เป็น25ถูกต้อง เจอคู่ตัดทิ้งเหลือพายส่วน4แสดงว่าเราก็ใช้แทนพายส่วน4ได้เลยนะครับนี่เป็นมุมในตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันนี้กับอันนี้แทนพายส่วน4พายส่วน4ตรงนี้ครับ แทนก็คือ sin ส่วน cos หรือก็คือ y ส่วน x นะครับนี่ y ส่วน x ก็เป็นรูท2ส่วนรูท2ตัดได้1เครื่องหมายไม่มีอะไรก็เป็น1นะครับ บวก1ก็เป็นตามนี้นะครับ ทวนอีกที่ sin 4พายส่วน3 cos x sin y ลบ root 3ส่วน2 cos 13พายส่วน6 6 2 12 เศษ1พายส่วน6 cos x root 3ส่วน2เหมือนกัน โอเค แทน 25พายส่วน4 4 5 20 4 6 24บวก1เป็น25แทนก็ sin ส่วน cos y ส่วน x root 2ส่วน root 2ได้1โอเคเรียบร้อยครับ จากนั้นก็คำนวณออกมาเลยครับ อันนี้มีลบ1ตัวเราก็อาจจะตอบลบไปข้างหน้าก่อนเลย อันนี้เป็น4ส่วน3 root 3คูณ root 3ได้3นะครับ2คูณ2เป็น4 1ตัดทิ้งได้เลย เพราะ1คูณอะไรก็ได้เท่าเดิมนะครับ4ส่วน3ลบ root 3 root 3เป็น3 2 2เป็น4สามารถตัดทอนได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบลบ1ครับ ตัดจนหมดเลย เหลือลบ1นั่นเองก็เป็นคำตอบนะครับ โจทย์แรกก็ผ่านไปนะครับ โจทย์ที่มุมเป็นบวกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยกกำลังอะไร ต่อไปไปลองมุมเป็นลบบ้างครับ อาจจะลองตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตัวอย่างที่2กรณีที่มุมเป็นลบเราจะทำยังไง เราก็อาจจะเลือกใช้เอกลักษณ์ของมุมลบนะครับไซน์ลบเท่ากับลบไซน์คอสลบเท่ากับคอสบวกอันนี้ใช้เลยครับ คราวนี้คอตมันก็เหมือนแทนนะครับคอตมุมลบ หรือเราอาจจะหมุนมุมลบเอาก็ได้ สมมติเราไม่อยากใช้สูตรคอตลบ เนื่องจากเรารู้ว่าลบ11พายส่วน6อยู่ที่ไหนนะครับ11พายส่วน6อยู่ตรงนี้ ดังนั้นลบก็อยู่ตรงนี้นี่เองพายส่วน6ดังนั้นมันก็มีค่าเท่ากันครับ อันนี้ก็มีค่าเท่ากับคอตพายส่วน6นั่นเอง11พายส่วน6อยู่ตรงนี้ลบ11พายส่วน6ก็คือสะท้อนข้ามแกน x กลายเป็นว่าอยู่ในตำแหน่งของพายส่วน6ดังนั้นเราก็หาคอตพายส่วน6แทนได้เลย มีค่าเท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นไซน์19พายส่วน3สมมติเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรนะครับสองอันนี้คูณกันแล้วค่อยมาลบกับอันนี้ตรงนี้เราก็อาจจะใช้สูตรได้นะครับ สูตรมุมตรงข้ามไซน์ลบเท่ากับลบไซน์ cos ลบเท่ากับ cos บวกใช้สูตรนี้ได้นะครับ ดังนั้น cos ลบ19พายส่วน3ก็เท่ากับ cos บวกนะครับ cos 19พายส่วน3นั่นเอง นี่มีสูตรให้ใช้อยู่แล้ว เราก็หาเลยครับ cos พาย cot พายส่วน6นะครับพายส่วน6อยู่ตรงนี้ cot ก็คือ cos ส่วน sin cos ส่วน sin ก็คือ x ส่วน y นะครับ cos ส่วน sin cos x sin y นะครับ ก็เป็นรูท3ส่วน1นั่นเอง ก็คูณกับไซน์19พายส่วน3ครับ19พายส่วน3เนี่ยเราก็อาจจะแยกหารออกมาดูก็ได้นะครับ3 5 15 3 6 18เศษ1ส่วน3โอ้ง่ายเลย6 3 18บวก1เป็น19ถูกต้องเจอคู่พายตัดทิ้งนะครับเหลือพายส่วน3ไซน์19พายส่วน3เราก็หาไซน์พายส่วน3แทนได้เลยครับไซน์พายส่วน3 cos x sin y sin พายส่วน3ก็ตำแหน่ง y ครับรูท3ส่วน2ลบกับ cos 19พายส่วน3อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับเวลาเราหาแล้วเพราะมุมมันเท่ากันเลย19พายส่วน3ก็เป็น6พายบวกพายส่วน3ครับ3 6 18บวก1เป็น19ถูกต้องครับ คู่ตัดทิ้ง คู่พายตัดทิ้งนะครับเหลือพายส่วน3 cos พายส่วน3ก็ไปดูพายส่วน3ครับ cos x ก็เป็น1ส่วน2ครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้รูท3คูณรูท3ก็ได้3นะครับได้รูท9รูท9ถอดได้3 1คูณ2เป็น2ลบ1ส่วน2ส่วนเท่ากันพอดีเลยดังนั้นเอาด้านบนลบกันได้เลยครับ3ลบ1เหลือ2 2ส่วน2ได้1ครับ ข้อนี้ก็ตอบ1นั่นเองนะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายครับตัวอย่างที่มียกกำลัง2นะครับ มีหลายตัวอย่างเลยทีเดียว ตัวอย่างยกกำลัง2ทำยังไง เดี๋ยวเราไปเอาข้อนี้ก็แล้วกันนะครับมันยาว แบบยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองทุกพจน์เลยนะครับอันนี้โอเคคอตพายส่วน6เราก็หามาธรรมดาก่อนแล้วค่อยยกกำลังสองนะครับ เราก็หาคอตพายส่วน6ก่อนครับคอตพายส่วน6พายส่วน6คอตก็คือ cos ส่วนไซน์ x ส่วน y รูท3ส่วน1ครับนี่เหมือนที่เราหาตอนนี้เหมือนเมื่อข้อเมื่อกี้นะครับคอตพายส่วน6พายส่วน6คอตคือ cos ส่วนไซน์ x ส่วน y รูท3ส่วน1ครับ อันนี้คอตยกกำลังสองก็ยกกำลังสองครับ อันนี้ก็ลบกับ2 cos พายส่วน3ยกกำลังสอง cos พายส่วน3พายส่วน3อยู่ตรงนี้ครับ cos x sin y cos x 1ส่วน2ครับ ก็เป็น2คูณ1ส่วน2ยกกำลัง2ครับ ลบ3ส่วน4 แล้วก็ sec พายส่วน4ครับ sec ก็คือส่วนกลับของ cos sec พายส่วน4ไปที่มุมพายส่วน4ครับ sec คือส่วนกลับของ cos cos x เนาะ sin y cos x sec ก็ส่วนกลับจากอันนี้รูท2ส่วน2ก็แปลงเป็น2ส่วนรูท2ครับ ส่วนกลับของ cos มียกกำลังสองด้วยนะครับ ลบกับ4 sin พายส่วน6ยกกำลังสองครับ พายส่วน6อยู่ตัวนี้ cos x sin y sin พายส่วน6ก็คือ1ส่วน2ครับ ก็เป็น1ส่วน2 sin มียกกำลังสองแล้วก็ยกกำลังสองด้วยครับจากนั้นก็ทำเลยครับ อันนี้1ตัดทิ้งได้เลย1ยกกำลังสองได้1นะครับอยู่ข้างล่างหาร1ก็เท่าเดิมรูท3ยกกำลังสองก็รูท3คูณรูท3นะครับได้รูท9ถอดเป็น3ลบ2คูณ1 1เป็น1 2 2เป็น4ครับ2 2เป็น4รูท2รูท2เป็น2ครับ1 1เป็น1 2 2เป็น4ครับจากนั้นก็ลองตัดทอนดูครับ ก็เหลือ3อันนี้ก็ได้ลบ อันนี้ได้2ลบ1ส่วน2ครับ อันนี้4ตัด4ได้เลยเหลือลบ3ส่วน2ครับอันนี้4ตัด4เหลือลบ1ครับ3ก็ลบกับ1เหลือ2ลบ1ส่วน2ลบ3ส่วน2อันนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็จัดการด้านบนได้เลย ลบ1ลบ3ก็เป็นลบ4โอเคลบ4ส่วน2อันนี้ก็ได้2 2เป็น4 2ลบ2เหลือ0ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ ตอบ0นั่นเองครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับแบบฝึกที่7ก็เป็นแบบฝึกประยุกต์นะครับ แบบฝึกที่7ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ